เราพากันวิ่งไปซ่อนตัวในพุ่มไม้และกอหญ้าริมเนินเขาเพื่อดูลาดเลาว่ามีข้าศึกอยู่แถวนั้นหรือไม่ ครั้นเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นปกติผมถามร้อยตรีพงศวัสดิ์จอกเดินทางกันหรือยัง ร้อยมืดอีกนิดเถอะนะผมจึงควักบุหรี่ออกมาแจกจ่ายให้ทุกคนพร้อมทั้งพูดสูบกันไส้หายอยากเวลาเดินห้ามจุดไฟเป็นอันขาด ทุกคนพยักหน้ารับทราบ เคยมาทำงานแบบนี้ไหมผมถามผู้หมวดทหารลาวเขาสั่นหัว ได้แต่เฝ้าถนนกับแม่น้ำครับอย่างไหนหนักกว่ากันอย่างนี้สบายมากเพราะอะไรไม่ต้องอยู่จำเจเป็นเดือนเคยซัดกับข้าศึกเมืองหรือยังพงศวัสดิ์ยิ้มเหี้ยม2 หนแล้วครับเสียลูกน้องไป5 คนคราวนี้ถ้าเจออีกทำยังไง <laughs> เขาหัวเราะถ้ามันมากกว่าก็วิ่งหนีสิคุณพี่ไม่น่าถามเลย <laughs> ขณะนั้นเสียงระเบิดจากการโจมตีของเครื่องบิน T-28 และปืนต่อสู้อากาศยานภาคพื้นดินเงียบลงไปแล้วพร้อมกับท้องฟ้ามืดสนิทเพราะปราศจากแสงเดือนผมตรวจทิศทางที่จะเดินไปด้วยเข็มทิศอีกครั้งหนึ่งจนแน่ใจจึงบอกพงศวัสดิ์ ไปขึ้นขบวน เขาทำเสียงมนกกลางคืนชนิดหนึ่งเป็นอนัสัญญาณบอกลูกน้องให้เริ่มการเดินทางโดยมีเขาเป็นผู้นำเราเดินย่ำไปบนใบไม้และหญ้าแห้งด้วยความระมัดระวังกระทั่ง2 ยามเศษก็ถึงที่หมายซึ่งอยู่ระหว่างภูเขาเล็กๆ2 ลูกผมหมดแรงเข้าต้มสุดตัวนั่งยังอ่อนระโหยปล่อยให้ทหารลาวปฏิบัติงานตามลำพังพงศวัสดิ์จัดยามเฝ้าถนนด้านละ2 คนส่วนที่เหลืออีก7นั้นเริ่มลงมือขุดถนนด้วยพลั่วสนามเสียงเหล็กกระทบดินและหินดังก๊อกแก๊กไม่ขาดระยะ เวลาที่ผ่านไปแต่ละนาทีดูช่างเชื่องช้าเสียจริงๆมือของผมข้างที่กำปืน M79 นั้นเปียกชุ่มไปด้วยเหงื่อแสงเรืองบนหน้าปัดนาฬิกาข้อมือพลายน้ำบอกให้รู้ว่าเราทำงานกันได้ครึ่งชั่วโมงแล้ว ทันใดนั้นเสียงนกที่เกาะอยู่ตามกิ่งไม้ทางด้านทิศใต้ของถนนบินกันเพื่อภาพร้องเจียวจ้าวทำให้เรารู้ว่ามีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นแล้วพวกขุดถนนหยุดชะงักเพียงแค่นั้นพากันหมอบลงข้างทางผู้หมวดหนุ่มย่องเงียบกริบมานั่งข้างๆผมแล้วกระซิบเบาๆสายตรวจข้าศึกมากัน4 คนทำไมถึงรู้ยามของเราเห็นแสงไฟจากบุหรี่ที่พวกมันสูบอาจมีมากกว่านั้นก็ได้ใช่ครับแล้วคุณจะทำยังไงข้าเงียบเขาตอบสั้นๆผมกลืนน้ำลายเอือกก่อนถามด้วยมีดเหรอพงศวัสดิ์พยักหน้าครับตกลง พูดขาดคำผมก็เห็นแสงไฟจากบุหรี่แดงวาบเคลื่อนไหวตามถนนใกล้เข้ามาทุกทีจนในที่สุดก็ถึงตรงบริเวณหลุมซึ่งทหารฝ่ายเราขุดไว้เมื่อครู่ร้อยตรีหนุ่มยัดนิ้วใส่ปากแล้วเป่าดังเปียว ลูกน้องเขาทั้ง11คนที่หมอบอยู่ริมทางลุกขึ้นอย่างรวดเร็วพร้อมกับได้ยินเสียงเหมือนแทงหยวกกล้วยครู่เดียวทหารข้าศึกทั้ง4ก็ลงไปกองกับพื้นถนนในลักษณะปราศจากวิญญาณผมกับพงศวัสดิ์รีบเผ่นไปยังที่นั่นฉายไฟดูหน้าศพก็ปรากฏเป็นคนยวนทั้งสิ้น หามศพไปทิ้งในป่าเขาสั่งลูกน้องผมเข้าช่วยด้วยอีกแรงหนึ่งเพื่อให้เสร็จเร็วเข้าเราจับคู่กันลากร่างซึ่งถูกดาบปลายปืนแทงจนพรุนเหมือนผ้าคีริ้วเปื่อยๆเข้าข้างทางจนถึงพุ่มไม้หนาทึบก็โยนเข้าไปในนั้นแล้วก็กลับมาช่วยกันขุดหลุมต่อจนเสร็จเรียบร้อย พงศวัสดิ์ใช้เท้าเกี่ยดินกบรอยเลือดขณะที่ทหารของเขาฝังลูกระเบิดลงหลุมด้วยความระมัดระวังแล้วกลบด้วยหินเล็กๆให้คงสภาพเดิมเอาน้ำในกระติกพรมจนชุ่มก่อนโรยทับด้วยฝุ่นเป็นอันเสร็จพิธี มีรอยพิรุธไหมผมถาม ต้องขานสี่ตีนดูถึงรู้มันใช้ได้ เราออกเดินอย่างเร่งรีบเรื่องเสียงดังไม่ต้องระวังกันเหมือนขโมยกำลังหนีเจ้าทรัพย์ทั้งที่ผมเหน็ดเหนื่อยจนสายตัวแทบขาดยังอดขำไม่ได้เมื่อนึกถึงภาพพวกข้าศึกตอนแอบมาฝังระเบิดในเขตเราก็คงสนุกสนานและตื่นเต้นอย่างนี้เช่นเดียวกันเพราะมนุษย์เรามีสันดานชอบเห็นความพินาศชิบหายตายโหงของคนอื่นมาแต่ไหนแต่ไรดูตอนไฟไหม้สิครับให้อยู่ไกลแค่ไหนก็ยังมีคนอุตส่าห์ไปทัศนาจนได้แต่ถ้าเขากำลังสร้างตึกกันไม่เคยปรากฏมีมนุษย์หน้าไหนไปยืนดูสักคนนอกจากพวกวิศวกรหรือพวกนายช่างเท่านั้น เกือบ6 โมงเช้าเราก็มาถึงจุดหมายจึงนั่งพักผ่อนกันอยู่ครู่หนึ่งก่อนกินอาหารจากซีเลชั่นที่นำติดตัวมาโดยไม่มีน้ำกลั้วคอก็ยังดีที่ไม่อดเอาเสียเลย พักใหญ่ท้องฟ้าเริ่มสว่างได้ยินเสียงเครื่องบินคลางกระหึ่มผมเงยหน้าดูเห็นปอตเตอร์ลำที่ดักใช้สั่งงานเมื่อวานนี้บินนำหน้าที28 4เครื่องผ่านหัวไปในระยะต่ำผมเปิดวิทยุรับส่งด้วยความดีใจที่หัวหน้าทีมมาตรงตามเวลาที่นัดหมายกันไว้แล้วกรอกเสียงลงไป ดักนิธนาพูดดักนิธนาพูดโรเจอร์เขาตอบมาผมกำลังอยู่ที่พิกัดนัดพบได้ยินแล้วรอสักครู่ พอเสียงดักเงียบหายไปชั่วประเดี๋ยวเดียวเครื่องบินที28ทั้ง4ลำก็เริ่มดำดิ่งลงโจมตีหมู่บ้านข้าศึกด้วยปืนกลอากาศและลูกระเบิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหวเพื่อให้พวกมันสนใจอยู่กับการสู้รบทันใดนั้นเฮลิคอปเตอร์ชนิดโพนี่เอ็กซ์เพรสลำหนึ่งก็บินเลี่ยยอดไม้ล่อนมาลงที่ราบเชิงเขาห่างพวกเราไปเพียงเล็กน้อยร้อยตรีพงศวัสดิ์กับทหารใต้บังคับบัญชาทั้ง11คนวิ่งไปขึ้นโพนี่โดยมีผมรั้งท้ายเช่นเคยพอโพนี่ยกตัวพ้นจากพื้นดินผมก็ถอนใจโล่งอกเพราะมีความรู้สึกเหมือนกับว่าได้เกิดใหม่อีกหน นอนหลับไปนานเท่าไหร่ไม่รู้มาตกใจตื่นเอาเมื่อได้ยินเสียงดักตะโกนดังๆธนาธนา ชักโมโหตะหงิดตะหงิดเพราะยังไม่หายเพลียเรียกทำไม ลุกขึ้นเก็บของไปไหนอีกมีคำสั่งจากกองบัญชาการให้ย้ายทีมไปอยู่อัตตปือด่วนที่สุดหายโง่งเป็นปลิดทิ้งเพราะอะไรเจ้าหน้าที่ข่าวกรองรายงานมาว่าข้าศึกจะเข้ายึดกองมี กล่าวจบดักก็ผุบออกจากห้องผมพรวดพราดลุกขึ้นเก็บเสื้อผ้าและข้าวของส่วนตัวซึ่งมีไม่มากนักใส่เป้สะพายบ่าก้าวลงจากบันไดไปยังลานบินเห็นเครื่องเฮลิโอใบพัดเดี่ยวลำเล็กเท่าลูกหมากำลังติดเครื่องรออยู่จึงปีนขึ้นไปพบสุธีล่ามประจำทีมที่เพิ่งหายป่วยจากตกมอเตอร์ไซค์นั่งยิ้มแป้นอยู่ข้างๆบ๊อบและดัก มาเมื่อไหร่ผมทักเดี๋ยวนี้เองมาถึงก็ได้รับคำสั่งย้ายเลยโชคดีจังเขาเบ้หน้าอะไรได้โดนแต่เงินเดือนแหลกเลย นักบินเร่งเครื่องเต็มที่บังคับเฮลิโอให้แท็กซี่ไปตามทางวิ่งจนเลยครึ่งสนามไปแล้วก็ยังไม่ลอยลำขึ้นจึงเบาเครื่องลงวกกลับตั้งลำใหม่ขึ้นไม่ไหวว่ะนักบินบอกทำไมดักถามบรรทุกน้ำหนักเกินบ๊อบเกาหัวแกลก อะไรวะพวกอัวมี4 คนเท่านั้นนักบินแยกเขี้ยวแหกตาดูคลังอาวุธข้างตัวหรือมั่งสิดักจึงตัดบทหมายความว่าต้องลดน้ำหนักใช่ไหมเออ ขนของลงบ๊อบพูดลงมาลอยๆขนของลง บ๊อบพูดออกมาลอยๆไม่รู้ว่าสั่งใครทำอย่างนั้นไม่ได้เพราะทางกองบัญชาการกำชับเรื่องอาวุธเหล่านี้เป็นพิเศษแล้วจะทำยังไงนักบินถามต้องให้คนหนึ่งรออยู่ที่นี่จนกว่าจะส่งเครื่องมารับอีกเที่ยวใครคือคนนั้นธนา นึกแล้วไม่มีผิดต้องโดนเขาจนได้ผมจึงโวยวายทันทีไงอย่างนั้นเล่าหรือใช้อาวุธทุกชนิดเป็นดักสรุปเอาดื้อๆและรู้จักป้องกันตัวเป็นอย่างดีเมื่อได้กินลูกยอเข้าไปผมก็ตูดกระดกยืดอกขึ้นโดดลงจากเฮลิโอด้วยท่าทางทะมัดทะแมงดักตะโกนแข่งกับเสียงเครื่องยนต์ไล่หลังผมลงมา ขอโชคดี คราวนี้เครื่องบินเฮงซวยลำนั้นลอยพ้นพื้นดินอย่างสบายน้ำหนัก70กว่ากิโลกรัมของผมไม่น่าถ่วงจนเครื่องบินไม่ไหวเลยนี่นะบ้าระยำผมหิ้วเป้ออกจากสนามบินเดินกลับที่พักติดเครื่องทำไฟฟ้าเพราะขณะนั้นใกล้โพเพจวนจะค่ำเบียร์และอาหารกระป๋องยังทิ้งเกลื่อนกลาดอยู่ในครัวพวกอเมริกันก็อย่างนี้แหละครับกินทิ้งกินขว้างย้ายที่อยู่ใหม่ก็ไม่เอาติดตัวไปด้วยเพราะถือซะว่าประเทศของตนเป็นประเทศมหาเศรษฐี กำลังอุ่นสตูกระป๋องแล้วเปิดเบียร์กินร้อยโทคงผู้บังคับกองร้อยทหารลาวแห่งกองมีเดินเอียงกระเทศเล่เข้ามาในบ้านได้กลิ่นเหล้าฟุ้ง เฮ็ดหยังเขาตะโกนลั่นกินข้าวไม่ไปกับอเมริกันเหรออยู่ช่วยผู้กองไงเล่าผมจับเส้นขอบใจหลายขอบใจหลายเอาเบียร์ไหมได้ก็ดีครับผมเปิดกระป๋องส่งให้พร้อมถามได้ข่าวเรื่องฐานแก้วจะเข้าโจมตีมั่งหรือเปล่าร้อยโทคงพยักหน้ามันเอาแน่เมื่อไหร่ไผ่ฮูส่งทหารออกลาดตระเวนหรือยังพงสวัสดิ์ยกกำลังไปแล้วตั้งแต่ตอนบ่ายถ้าพวกแกวมารีบบอกผมด้วยนะนายภาษาจะช่วยค่อยรบกับพวกมันเหรอบ่แมน <laughs> จะโตนหนีต่างหากเล่าตุ้ย เมื่อร้อยโทคงกลับออกไปแล้วผมรีบจัดการกับอาหารจนอิ่มแปร่จะลบราค่าฟันกันยังไงก็ช่างขอให้หนักท้องไว้ก่อนเป็นใช้ได้ สูบบุหรี่ยังไม่ทันหมดมวนพอยอดชายร้อยตรีพงสวัสดิ์วิ่งกระหืดกระหอบเข้ามาบอกฐานแก้วยกมาแล้วผมพูดลุกขึ้นยืนถึงไหนแล้วเชิงดอยหรือแม่น้ำฝั่งโน้นวางแนวป้องกันยังไงไม่จำเป็นทำไมล่ะถ้ามันข้ามฟากมาก็โดนกับระเบิดตายหมดผมสั่นหัวพร้อมทำปากจิกจัก ประมาทไม่ได้พวกนี้มีกลยุทธ์แยบยลยังไงครับมันต้อนวัวต้อนควายข้ามแม่น้ำนำหน้ามาก่อนทำไงชิบหายละสิอย่าเพิ่งตกใจยังมีเวลาพอ กล่าวจบผมก็ออกจากบ้านพักวิ่งไปยังที่ตั้งปืนครกโดยมีพงศวัสดิ์วิ่งตามมาติดๆพบร้อยโทคงกำลังใช้ไฟฉายส่องดูแผนที่คำนวณมาตราส่วนเพื่อตั้งระยะยิงผมจึงถามใช้อะไรเป็นที่หมายแม่น้ำไกลเข้ามาอีกหน่อยดีกว่าเอาตรงไหนบริเวณที่ผู้กองฝังหมากแตกไว้ร้อยโทคงหันขวับจะเกิดประโยชน์อะไรเชื่อผมทีเถอะนะเขามองหน้าผมอย่างงงๆก่อนตัดสินใจกล่าว เอารถ ตำบลนั้นห่างจากที่นี่เท่าไหร่ผมถามพงศวัสดิ์600 หลาครับตั้งระยะยิงได้พงศวัสดิ์สั่งทหารปฏิบัติตามนั้นพร้อมกันทั้ง3กระบอกก่อนจะรายงานเรียบร้อยครับบนยอดเขาลูกโน้นวางยามรักษาการอยู่หรือเปล่าผมถามอีกมีครับเตรียมกระสุนพลุส่องแสงพร้อมวิทยุติดต่อยามบนยอดเขาดินี้เมื่อทางโน้นตอบรับผมจึงวิทยุสั่งด้วยตัวเอง คอยดูตำบลที่ข้าศึกลุกเข้ามาแล้วรายงานตามหมายเลขที่เคยฝึกไว้ ไม่เห็นมีอะไรเลยมืดเหลือเกินนายครูยามโวยวายมาประเดี๋ยวจะทำให้สว่างโดยข้าน้อยเขารับคำ ทันใดนั้นเสียงระเบิดก็ดังกึกก้องปานฟ้าถล่มแสดงว่าหมากแตกที่ฐานเราฝังไว้นั้นทำหน้าที่อย่างซื่อสัตย์เมื่อมีใครไปเหยียบมันเข้าผมตะโกนลั่นยิงกระสุนปืนครกชนิดพลุส่องแสง3นัดลอยละลิ้วขึ้นไปบนท้องฟ้าแล้วย้อยลงมาสว่างจ้าไปทั่วบริเวณที่ระเบิดเมื่อครู่ นายครูครับเสียงยามบนยอดเขารายงานทางวิทยุรับส่ง เฮ้ยควายหลายของไผ่โมโหแล่นมาเหยียบหมากแตก ผมหัวเราะล้วนก่อนบอกร้อยตรีพงศวัสดิ์ให้ยิงพลุส่องแสงติดต่อกันไปเรื่อยแล้วพูดวิทยุสั่งต่อ รายงานความเคลื่อนไหวของข้าศึกมาทุกระยะนะครับ ฝ่ายตรงข้ามยังเงียบอยู่ขณะนี้คงกำลังข้ามแม่น้ำกันเป็นการใหญ่ผมคิดเพราะแน่ใจว่าควายที่ปล่อยมาได้เหยียบกับระเบิดจนหมดสิ้นแล้วจนไม่มีเสียงระเบิดอีกผมซ่อนยิ้มไว้ในใบหน้าขณะพูดกับพงศวัสดิ์ ควบคุมการยิงพลุส่องแสงอย่าให้ขาดระยะผมจะกลับบ้านพักทำอะไรครับเขาถามเดี๋ยวก็รู้ผมบอกขอยืมวิทยุไปด้วยนะเชิญครับ เครื่องทำไฟฟ้ายังคงสว่างเป็นปกติผมเติมน้ำมันเชื้อเพลิงเข้าไปอีกเพื่อให้แน่ใจว่ามันจะไม่ดับตอนฉุกละหุกเมื่อเสร็จเรียบร้อยก็หิ้ววิทยุรับส่งเข้าห้องนอนตรวจดูสวิตช์ระเบิดจอกว้างทุกหมายเลขพบว่าอยู่ในสภาพใช้การได้จึงคอยฟังรายงานจากยามรักษาการบนยอดเขา ครู่ใหญ่ได้ยินเสียงเรียกดังมาจากลำโพงเล็กๆของวิทยุที่ถืออยู่ในมือนายครูนายครูครับว่าไงผมถามกลับไปข้าศึกบุกเข้ามาทางด้านหมายเลข6ขณะนี้กำลังทำลายลวดหนามขอบใจผมยิ้มเหี้ยมๆขณะเอื้อมมือไปกดสวิตช์เบอร์นั้น เสียงคำรามดังกึกก้องยิ่งกว่าฟ้าร้องแสดงว่าระเบิดจอกว้างซึ่งดักฝังไว้ไม่ทรยศต่อเจ้าของตายเรียบ ยามรักษาการรายงานผล เฝ้าดูต่อไปทราบแล้ว พอขาดคำก็มีเสียงปืนกลและปืนเล็กยาวทางฝ่ายข้าศึกซึ่งลุกเข้ามาเป็นระลอกสองระดมยิงอย่างหนาแน่นเป้าหมายของมันคือที่ตั้งปืนครกแต่ก็คงไม่เป็นอันตรายต่อทหารเราเพราะทุกคนซ่อนตัวอยู่ในหลุม เบอร์10เสียงยามบอกมาอีกผมสับสวิตช์หมายเลขนี้ทันที สบายมาก ยามตะโกนลั่น ดูให้ทั่วนะเว้ย เงียบไปพักหนึ่งก็มีเสียงตอบ ยังไม่มีครับ ร้อยโทคงวิ่งโครมคลามเข้ามาในห้องนอน ในภาษา เขาเรียก มีอะไรผู้กอง พงศวัสดิ์ถูกยิง ผมสะดุ้งเฮือกทำไมไม่หลบในหลุมปืน เบิ้ลลุกขึ้นมา เบิ่งข้าศึก เจ็บมากไหม ยังหายใจอยู่ ผมอดหัวเราะไม่ได้ เพราะถ้าไม่หายใจก็เท่งถึงเท่านั้นเอง ให้ทหารพามานี่ เขาพูดออกไปพักใหญ่ ทหาร4 คนก็หามร้อยตรีพงศวัสดิ์เข้ามา ผมตรวจดูบาดแผลก็พบว่ากระสุนปืนอากาเฉียดชายโครงไม่ฉกรรจ์นัก แต่เลือดออกมาก จึงจัดการใส่ยาและพันผ้าจนแน่น เมื่อเสร็จแล้วก็ให้เขานอนพักผ่อนบนเตียงผม ข้าศึกบุกอีกแล้วนายครู ยามบนยอดเขาโวยวายมาทางวิทยุ เบอร์6เฮ้ย ด้านนี้ระเบิดไปแล้วนี่หว่า ข้าน้อยบ่ฮู้เด้อ ผมถือวิทยุวิ่งออกจากบ้านไปยังที่ตั้งปืนครก ผู้กองคง อย่างแน่ภาษา สั่งทหารเปลี่ยนลูกปืนจากส่องแสงเป็นทำลาย ระยะเท่าไหร่300 หลา ทิศไหน ตอนออกเฉียงใต้40 องศา เขาสั่งการทันที ครู่เดียวปืนครกทั้ง3กระบอกก็ระดมยิงด้วยกระสุนสังหารพร้อมกัน ข้าศึกก็ยิงโต้ตอบมาอย่างหนาแน่นจนพวกเราเงยหัวแทบไม่ขึ้น ปืนหลุมหนึ่งขัดข้องยิงไม่ออก ทหารคนหนึ่งวิ่งมารายงานผู้กอง ช่วยกันแก้ไขสิวะ ร้อยโทคงสั่ง นายครูนายครู ยามเรียกผมทางวิทยุ ว่าไง ยิงครูหน่อยมองไม่เห็นข้าศึก ไม่ต้องรายงานลงมาอีกทำตัวซุ่มเงียบไว้ การต่อสู้ยังดำเนินต่อไปยังไม่หยุดยั้งกระทั่งถึงรุ่งเช้า แสงทองจับขอบฟ้าได้เพียงครู่เดียวก็ได้ยินเสียงเครื่องบินรบหลายลำคลางกระหึ่มอยู่เหนือหัว ผมเงยหน้าขึ้นดู เห็นที28จำนวน9เครื่อง มีตราช้าง3หัวอยู่ในวงกลมแดง สัญลักษณ์ของกองทัพอากาศลาวติดอยู่ที่ปีกทั้งสองข้างและลำตัว ฝ่ายทหารเหล่านั้นโห่ร้องอย่างดีใจเมื่อเครื่องบินเหล่านั้นจิกหัวลงโจมตีข้าศึกในระยะต่ำเพื่อความแม่นยำมากขึ้น พร้อมกันนั้นผู้บังคับฝูงก็พูดวิทยุติดต่อกับร้อยโทคงให้เคลื่อนย้ายกำลังทั้งหมดขึ้นไปอยู่บนยอดเขาลูกที่เราวางยามรักษาการเพื่อความปลอดภัย ผมติดตามไปด้วย คราวนี้ใช้กล้องส่องทางไกลตรวจดูสภาพข้าศึกได้ถนัดถนีพวกมันถอยร่นไม่เป็นขบวนเมื่อโดนระเบิดนาปาล์มจากเครื่องบินเผาป่า ผู้ที่หนีไม่ทันก็ตกเป็นเหยื่อพระเพลิงไหม้ดำเป็นตอตะโกมิหนำซ้ำผู้กองคงยังบ้าเลือดระดมยิงปืนครกตึงริมแม่น้ำไม่ให้ข้าศึกถอยกลับทางเก่าได้สะดวกอีกด้วย จึงตายกันเป็นเบื่อ เมื่อที28โจมตีจนหมดกระสุนและลูกระเบิดแล้วก็บินบ่ายโฉมหน้าไปทางเวียงจันทร์เวลาผ่านไปราวครึ่งชั่วโมงได้มีพอตเตอร์ลำหนึ่งบินวนเหนือบริเวณสู้รบผมจำได้ว่าเป็นลำที่ดักเคยใช้อยู่เป็นประจำโดยมีวุฒิเป็นนักบินจึงรีบเปิดวิทยุรับฟังด้วยความดีใจ ธนาธนาได้ยินแล้วตอบด้วย เสียงหัวหน้าทีมผมใสแจ๋วเหมือนน้ำค้างบนยอดหญ้า โรเจอร์ ผมว่าเขานั่น เป็นไงมั่งอาการครบ32ครับขณะนี้อยู่ไหนบนยอดเขาสนามบินชำรุดไหมเขาถามอีก เข้าใจว่าเป็นหลุมเล็กน้อยสั่งทหารช่วยเกลี่ยเร็วโอเค เราใช้เวลาเกือบครึ่งชั่วโมงจึงเสร็จเรียบร้อยเมื่อพอตเตอร์ร่อนลงจอดสนิทดักโดดลงมาบีบมือผมแน่นพร้อมพูด หรือทำงานได้ผลดีมากอย่ายาหอมหน่อยเลยนะไวท์สตาร์จะจารึกวีรกรรมครั้งนี้ไว้เชิญตามสบายแต่ผมเข็ดจริงๆให้ดิ้นตาย <laughs> เขาหัวเราะมาช่วยกันสำรวจความเสียหายเถอะ ร้อยโทคงร่วมมือด้วยเป็นอย่างดีไม่นานนักก็ได้รายละเอียดว่าฝ่ายเราเสียชีวิตเพียง26คนและบาดเจ็บ31คนซึ่งเมื่อเทียบกับข้าศึกแล้วผิดกันไกลเพราะข้าศึกเสียทหารไปเกือบ700คนดักเรียกเฮลิคอปเตอร์โพนี่เอ็กซ์เพรสมารับศพและคนเจ็บไปเวียงจันทร์โดยด่วนหลังจากนั้นจึงขนสิ่งของที่จำเป็นรวมทั้งเครื่องกำเนิดไฟฟ้าจากบ้านที่เราอยู่ไปอัตตปือในวันเดียวกัน